สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะครับมาพบกับเจ้า Nissan Juke นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว V นะครับคันนี้นะครับป้ายแดงนะครับบอกเลยนะครับเปิดตัวมาอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับตอนนี้ขายอยู่เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าครับ คันนี้นะครับไมล์น้อยมากๆนะครับเพียง สามหมื่นสามร้อยแปด โลนะครับไมล์แท้ๆนะครับอันนี้เรารับประกันนะครับบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับคุณภาพดีและวิ่งน้อยอย่างนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้มีที่เพชรยนต์ที่เดียวเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับรายละเอียดนะครับรอบตัวรถและในตัวรถของรถคันนี้กันเลยนะครับบอกเลยว่าฟังก์ชันล้นๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะได้ในราคาที่ถูกมากๆด้วยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้านะครับจะเป็นรังผึ้งนะครับแล้วก็ตกแต่งขอบด้วยโครเมียมนะครับมีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวรถคันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับหรือพูดง่ายๆเลยว่าเป็นทรงกบนั่นเองนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เห็นภายนอกนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับดูหรูดูเท่นะครับและก็ดูสปอร์ตด้วยไปในตัวนะครับพอรถคันนี้เขาทำมาเพื่อดูเป็นทรงสปอร์ตเป็นสไตล์สปอร์ตเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะสปอร์ตยังไงนะครับด้านในเดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมจะพามาดูด้านนอกกันก่อนนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับสองดวงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับถึงสองฝั่งนะครับและด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับอ่าแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าดีไซน์เขาสวยจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับและในส่วนของด้านล่างนะครับอ่าก็มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนของกันชนด้านหน้าก็ตกแต่งดีไซน์สวยนะครับเป็นอ่าดีไซน์ของเขาเลยทีเดียวนะครับนี่รูระบายถึงสามช่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะแล้วก็เรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ล้อก่อนนะครับ ล้อคันนี้นะครับเป็นล้ออัลลอยแท้จากโรงงานนะครับขนาด สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ตัวยางนะครับยางปีใหม่ๆเลยนะครับร่องลึกๆเลยนะครับใช้งานได้อีกเยอะมากๆนะครับและมีไฟเลี้ยวนะครับติดมาที่ด้านข้างตัวรถด้วยทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของกระจกกันบ้างนะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ สีตัวรถคันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ สวยมากนะครับ ในส่วนของฟิล์มนะครับ ก็ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดนะครับ ก็เป็นกันสาดแท้จากโรงงานติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และในส่วนของมือจับประตูนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ ด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับ อันนี้นะครับเขาเป็นดีไซน์จะทำพัฒนามาเพื่อเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ก็จะเปิดจากด้านข้างนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังคันนี้กันบ้างนะครับ อ่าในส่วนของด้านหลังนะครับ ในส่วนของกระจกหลังก็ติดไล่ฝ้ามาที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี ทางสปอยเลอร์นะครับ ติดมาแล้วนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็ออกแบบมานะครับ ให้ดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถ และก็ยุคสมัยใหม่มากๆนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังถึง สอง จุดนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องการถอยนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ มีทั้งเซ็นเซอร์หลังนะครับ และก็กล้องด้วยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ ติดมากับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และมีไฟทับทิมให้ถึง สอง ฝั่งเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของโลโก้ Xtronic ซี วี ที นี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับ แต่เราจะเกริ่นๆให้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบเกียร์อัจฉริยะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าคันนี้นะครับว่าจะเป็นระบบอัจฉริยะยังไงครับ ส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็ตกแต่งขอบด้วยโครเมียมสวยงามนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ค่อนข้างหรูนะครับ ฝากระโปรงนะครับ สามารถเปิดได้จากด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะแบ่งเป็นช่องเก็บสองเก็บของนะครับ ถึง สอง ชุดนะครับ จะมีชุดบนนะครับ สามารถเก็บได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเก็บได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ พวกยางอะไหล่นะครับ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงนะครับ ทุกอย่างครบนะครับ ด้านล่างมียางอะไหล่นะครับ อาจจะเปิดยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ดูทรงตัวนะครับ ให้ตากล้องเข้ามาดูหน่อยเนาะ อาจจะมืดหน่อยนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับ อยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับ จุดเม็ดอาร์แท้จากโรงงานอยู่ครบนะครับ เพิ่งมึงบอกว่ารถคันนี้นะครับ ไม่เคยโดนชนหลังมาอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เรารับประกันเลยนะครับ รถสวยนะครับ ไมล์น้อยแล้วก็ สภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้เนาะ นี่นะครับ ดูในส่วนของตัวซีลนะครับ ต่างๆนะครับ บอกเลยนะครับนะ ซีลดีนะครับ ต้องกดลงนะครับ ต้องยุบนะครับ แล้วก็เด้งกลับมาเป็นปกตินะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับ ทุกจุดนะครับ รถคันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่ไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ หาได้ที่เพชรยนต์ที่เดียวเท่านั้นนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะว่าด้านในนะครับจะสวยหรูทรงสปอร์ตขนาดไหนจะเหมือนอย่างที่ผมโม้ไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูในส่วนของประตูกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าดีไซน์ด้านในเขาจะออกเป็นทรงสปอร์ตนะครับ สีดำตัดสีแดงนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็หรูมากๆนะครับ อ่าในส่วนของแผงประตูนะครับก็จะเป็น มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับทั้งสี่ด้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยผ้ากำมะหยี่นะครับเป็นลายสก๊อตนะครับสีดำตัดสีแดงตรงนี้เป็นสีแดงล้วนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับและมีลำโพงมาให้ด้วยนะครับที่ประตูฝั่งคนขับนะครับหรือทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรามาดูด้านในตัวนี้กันบ้างนะครับ อ่ามาเริ่มในส่วนของพวงมาลัยกันก่อนเลยนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับอาจะได้เป็น multifunction นะครับมีมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อเสริมความปลอดภัยของตัวคนขับและคนนั่งด้านข้างนะครับระบบพวงมาลัย multifunction ก็คือนะครับสามารถเลือกนะครับปรับเสียงลดเสียงนะครับได้จากตัวพวงมาลัยนะครับหรือจะเป็นรับโทรศัพท์นะครับหรือวางโทรศัพท์ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปจับโทรศัพท์หรือใช้เครื่องมือเล่นตรงนี้เลยนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ และตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าได้เป็นปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับหรือตัว push start เรานั่นเองนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับสามารถสตาร์ทรถได้ด้วยปลายนิ้วของเราเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะโดยที่เราพกกุญแจไว้ในกระเป๋าได้ตลอดเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้กันลืมนะครับอันนี้นะครับสบายมากๆนะครับเพียงคุณเข้ามานั่งในรถและกดสตาร์ทได้เลยนะครับ
ลองสตาร์ทเลย
อ่า นี่นะในส่วนของเรือนไมล์ก็สวยมากนะครับคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเขาออกแบบมานะครับให้เป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเรือนไมล์นะครับก็จะดูเป็นทรงสปอร์ตนะครับทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับและไมล์นะครับลูกค้าเห็นไมล์ไหมครับบอกเลยนะครับว่าไมล์แท้นะครับคันนี้นะครับตรวจสอบได้นะครับถ้าไม่แท้จริงนะครับสามารถขับรถกลับมาคืนเราได้เลยนะครับเรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องด้านในคันนี้กันบ้างนะครับว่าจะมีรายละเอียดยังไงและจะน่าเล่นน่าใช้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเบาะกันก่อนเลยนะครับตัวเบาะคันนี้นะครับจะเป็นทรวดทรงนะครับทรงสปอร์ตมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแผงเบาะด้านหลังนะครับก็จะเข้ากับสรีระคนนั่งนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะครับตัวเบาะยังใหม่อยู่ครับเนื้ออ่าเบาะยังดีนะครับ แข็งและก็แน่นและก็ทนทานมากๆนะครับยังไม่มีรอยยับหรือรอยย่นเลยนะครับสำหรับเบาะคันนี้นะครับในส่วนของดีไซน์ด้านในนะครับดูได้เลยนะครับได้เป็นสีดำล้วนนะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถยิ่งขึ้นนะครับและตัวคอนโซลตรง ตรงเกียร์นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ส่วนตัวของเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับหรือเจ้ารุ่นอ่า Nissan Juke นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ Xtronic ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์อัจฉริยะนะครับคันนี้นะครับเพื่ออ่าในส่วนที่เราแบบกำลังขับเกียร์อยู่เนาะเกียร์เปลี่ยนนะครับซ้ายขวาหรือยังไงอย่างนี้นะครับเร่งไปอย่างนี้ครับเราจะไม่รู้สึกเลยนะครับว่ารถคันนี้ได้เปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบของเขานั่นเองนะครับ เพื่อเพิ่มความอัจฉริยะของตัวเกียร์นั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนของด้านในนะครับ อ่าที่ ที่บังแดดนะครับอ่าก็จะมีกระจกให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันนี้เหมาะ จริงๆนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับผู้หญิงเป็นคนขับนะครับสำหรับรถคันนี้นะใครที่กำลังหาอยู่นะครับบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนรถปี สองพันสิบสี่ ไมล์เพียง สามหมื่น นะครับย้ำนะครับไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้นนะครับอันนี้ไมล์แท้ๆนะครับเรารับประกันนะครับแล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะครับจะเป็นทรงกลมนะครับสามารถพับเก็บพับขึ้นได้นะครับในส่วนนี้นะครับมีที่แอบตังนะครับหรือที่ใส่ใส่เหรียญเล็กๆตรงนี้ให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ช่องเก็บด้านในนะครับก็สวยงามนะครับได้เป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยนะครับถือว่าหรูมากนะ ภายในรถคันนี้ถือว่าทำหรูมากนะครับจริงๆนะครับแล้วก็เล่มนะครับอ่าพวก book service อะไรนะครับอยู่ครบนะครับทุกอย่างนะครับต่างๆนะครับเครื่องเล่นนะครับ อ่า เครื่องเล่นนะครับได้เป็นหน้าจอ touch screen ขนาดเจ็ดนิ้วเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับแล้วก็เรื่องระบบเสียงนะครับบอกเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอ่าเรามา test ฟังก์ชันจากพวงมาลัยกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับอ่า สวยงามนะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถ เพิ่มแอร์ปรับแอร์อุณหภูมิจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ดูหรูนะครับแล้วก็ดูสะดวกสบายเลยทีเดียวนะใครเห็นคันนี้นะครับเว็บแรกนะครับที่ผมเห็นรถคันนี้ผมคิดว่าต้นๆนะครับเปิดตัวมาราคาล้านอัพแน่นอนนะครับแต่ใครจะไปรู้นะครับว่าเพชรยนต์ของเรานะครับขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้และผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะสำหรับรถคันนี้นะครับและผมจะบอกเลยนะครับ ใครที่มีเครดิตปกตินะครับหรือเครดิตดีนะครับคันนี้ผมเช็คยอดมาแล้วนะครับว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับออกง่ายมากนะครับแล้วก็ได้รถปีใหม่นะครับผมบอกเลยว่า ห้ามพลาดนะครับสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นพรมด้านล่างก็เป็นสีแดงนะครับคอนโซลตรงกลางก็เป็นสีแดงนะครับบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับรถคันนี้นะ โอเคดูห้องหลังกันบ้างนะครับ อ่าห้องหลังคันนี้นะครับก็จะอย่างนี้เลยเนาะเป็นเบาะหนังสามแถวนะครับดำตัดแดงเช่นเดียวกันนะครับมีช่องระบายอากาศให้นะครับที่ด้านเบาะนะครับเบาะสวยครับแล้วก็ อ่าตัวเบาะก็สามารถพับใช้งานนะครับพับเก็บได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของนั่นเองนะครับดูนะครับเนี่ยสวยไหม ผมชอบมากเลยนะรถคันนี้บอกเลยว่าดีไซน์เขาดูจริงๆนะ นี่นะครับแล้วก็โอ้ยแล้วก็มีช่องเก็บของให้ด้วยนะครับที่ด้านหลังคนขับนะครับ บอกเลยนะครับว่าอ่าพอผมได้มานั่งอ่าที่ห้องผู้โดยสารแล้วเนาะก็บ่งบอกได้เลยว่าอ่าขนาดของห้องผู้โดยสารอาจจะไม่กว้างมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่ากว้างในระดับที่ นั่งได้สบายนะครับถือว่าไม่เมื่อยนะครับตัวผมนะครับสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลยนะครับผมยังนั่งได้หัวเข่านะครับเหลือพอดีนะครับน่าเห็นไหมแล้วก็ช่วงเหลือจากช่วงบนก็เหลือโอเคนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับรถคันนี้นะครับใช้งานได้ใช้งานดีนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับว่าจะสวยหรูขนาดไหนนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเลยทีเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับและมีแรงม้าสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้าเลยทีเดียวนะครับตัวเครื่องนะครับผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่าคันนี้นะครับบอกเลยว่าเครื่องใสมากนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับบอกเลยเครื่องวิ่งแค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับว่าเครื่องคันนี้นะครับฟิตจริงๆนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนให้แล้วใหม่ๆนะครับและในส่วนของตัวโครงสร้างรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าสมบูรณ์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเม็ดอาร์ตนะครับอ่ารอยอ่าแผ่นเพจต่างๆนะครับหรือว่ารอยสติกเกอร์ของตัวรถคันนี้นะครับอยู่ครบทุกจุดจริงๆนะครับอ่าฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูรอบๆเนาะรถคันนี้สวยมากนะครับรถคันนี้นะครับสามารถเติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับซึ่งประหยัดมากๆนะครับอ่าแล้วผมลืมบอกไปนะครับรถคันนี้นะครับมีระบบ D Mode นะครับสามารถปรับโหมดได้ถึงสาม สามโหมดเลยทีเดียวนะครับหนึ่งนะครับเป็นโหมดขับแบบปกตินะครับและสองนะครับเป็นโหมดแบบอ่าสปอร์ตนะครับและสามนะครับเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับหรือประหยัดพลังงานของรถคันนี้นั่นเองนะครับอ่าเป็นไงกันบ้างล่ะครับรถคันนี้ถูกใจใครหลายๆคนหรือเปล่าครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Nissan Juke คันนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้นะครับเป็น Nissan Juke นะครับรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว วี นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับไมล์เพียง สามหมื่นสามร้อยแปด โลเท่านั้นนะครับราคานะครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียง เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าใครกำลังหารถคันนี้อยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับรีบเข้ามานะครับตอนนี้มีอยู่เพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะครับที่เป็นรถสภาพนี้นะครับไมล์วิ่งน้อยขนาดนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับหาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับถ้าหากลูกค้าคนไหนสนใจรถคันนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับที่สาขาใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับและสาขาที่สองนะครับตั้งอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับสำหรับใครดูคลิปนี้จบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ